สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาปลูกมะยงชิดนะครับ วันสงกรานต์พอดี ที่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้สั่งมะยงชิดมาหลายวันแล้วก็มา ตากแดดไว้ ประมาณครึ่งเดือน ดินที่บ้านผมก็เป็นดินเหนียว ผมก็จะเอาน้ำรดไว้ โชกโชกไว้สัก ค้างคืนไว้สักหนึ่งคืน แล้วเช้าก็มาขุด ถ้าไม่รดน้ำค้างคืนไว้ขุดแห้งๆมันก็จะแข็งมาก แล้วก็จะเป็นก้อน ผมก็จะขุด บริเวณข้างๆไปด้วยเลยเหมือนพรวนดินไว้ เดี๋ยวเวลา เขาโต ดินจะได้ไม่แน่นก็แทงรากไปได้ง่าย ไม่ต้องไปพรวนที่หลัง เสร็จแล้วก็เอาจอบคุ้ยตรงที่เราจะปลูกให้เป็นหลุม ไม่ต้องกว้าง เอาแค่ ต้นไม้ลงได้ก็พอแล้ว เพราะเราก้นข้างๆไว้แล้ว ผมก็จะใช้ดินตรง ที่ขุดนี่แหละครับ ไม่ได้ใช้ ดิน อะไรหรือว่าปุ๋ยอะไรรองก้นหลุมทั้งนั้น ใช้ดินตรงนี้ล้วนๆเลย เดี๋ยวให้เขาเป็นก็ ค่อยบำรุงเอา ดินที่บ้านผมก็เป็นดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลูกต้นไม้ก็ไม่ค่อยโต ส่วนมากผมก็ทำปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำหมัก น้ำหมักก็ใส่สารพัดเลยทั้งขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูขี้แพะ แล้วก็ขี้ค้างคาว รวมทั้งปลาแล้วก็หอยเชอรี่ หลายอย่างมาก ต้นมะยงชิดที่เราจะปลูกเราก็หยุดรดน้ำสักสองวันเพื่อให้ดินเขาแห้งหน่อย เวลาเราเอามาปลูกดินจะได้ไม่แตก จากนั้นเราก็ปาดตูดถุงออก แล้วเราก็ยกไปวางในหลุม ผมก็ใช้ใช้ดิน กบข้างๆก่อน เหลือไว้แถบหนึ่งเอาไว้ ปาดถุง แล้วก็ ดึงขึ้น ดินเขาจะได้ไม่แตก ดินผมก็จะเป็นดินเปียกนะ เพราะดินเหนียวถ้าเป็นดินแห้งมันจะเป็นก้อนๆ พอปาดเสร็จเราก็ดึงขึ้น มันก็จะ ไม่แตกกับดินข้างๆต้น สำคัญมากเราก็อย่าให้เขาแตก อาจจะกระเทือนราก ส่วนมากผมก็จะปลูกแค่เสมอดินเก่าหรือว่าให้สูงกว่านิดๆก็ได้ น้ำจะได้ไม่ขัง เอาดินถมแล้วก็เหยียบข้างๆให้แน่น อย่าไปเหยียบให้โดนดินที่ติดมากับต้นมะยงชิด เดี๋ยวดินเขาแตกก็จะกระเทือนราก ถ้ามันไม่แน่นก็เอาน้ำรดสักหน่อยแล้วก็เหยียบซ้ำได้ มันก็จะแน่นลงไปอีก ถ้ามันต่ำเราก็เอาดินถมแล้วก็เหยียบใหม่ ถ้าแน่นดีเราก็เอาฟางหรือว่า หญ้า แห้งๆที่เรามีอยู่ก็ เอามาถม เพราะช่วงนี้แดดมันร้อน แล้วเราก็หาหลักมาปัก เฉียงๆแล้วก็มัดกับต้นไม่ให้เขากระเทือน แล้วก็จะทำสแลนกลาง กันแดด ตอนบ่ายๆหรือว่าตอนเที่ยงๆ จากนั้นก็รดน้ำ ผมก็จะรดประมาณสองกระแป๋งปูน เช้าเย็น วันนี้ก็ จะปลูกสองต้น นี่อีกต้นหนึ่งก็ ทำเหมือนเดิม แล้วก็ดินกบแล้วก็เหลือไว้แถบถึงก็ปาดถุง แล้วก็ดึงขึ้น พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ทูลเกล้า ต้นเดิมผมเป็น บางขุนนนท์ เดี๋ยวก็จะไว้เทียบรสชาติกันว่าอันไหนจะ แจ่มกว่ากัน ต้นนี้ปลูกเสร็จก็ไม่ได้กางสแลนนะ ใช้ กิ่งไม้ปักเอากิ่งสะเดาหรือว่ากิ่งลิ้นจี่กิ่งอะไรก็ได้ที่ใบเยอะๆแล้วไม่ร่วงง่าย ธรรมชาติผมก็จะใช้อย่างนี้ไม่ค่อยได้กางสแลนแล้วมันเรื่องเยอะ มันจะทำง่ายๆ แต่มันก็ไม่ตายแล้วครับ ผมปลูกส่วนมากมันก็จะใช้กิ่งไม้นี่ง่ายดี แต่แห้งแล้ว มัน บางแล้วก็เอามาเสริมอีกสักอันสองอันได้ช่วงแดดร้อนๆ ก็ให้เขาโดนมั่งนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่เป็นไรแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วก็ ปักหลักผูกแล้วก็ รดน้ำ สักสองกระแป๋งเช้าเย็น หลังจากปลูก สงกรานต์นี้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆว่าอัตราการโตเขาจะขนาดไหนและเราบำรุงอย่างไร ให้เขาโต ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ